ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไม่บอก ไปหาเอง <laughs> ยินดีต้อนรับสู่เกมดินน้ำมันครับ ที่กำลังเป็นกระแสกันตอนนี้ เอ่อ ไม่มีเพื่อนเล่น แต่เขาบอกว่าเล่นคนเดียวไม่ได้จริงหรือเปล่าเกมนี้ ชื่อเกมว่า MUCK หรือเปล่า ที่แปลว่าโคลนใช่ไหม MUCK หรือเปล่าไม่มั่นใจครับ ก็เล่นคนเดียวนะ เล่นคนเดียว <laughs> คนเดียว Player damage of fire pick up rock เอาเอาเอาอ๋อ หยิบหินเขาบอกให้หยิบหิน เนื่องจากโห ภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ย เนื่องจากเอ่อผมเห็นช่อง หลายๆช่องเขาเล่นกัน อย่างผมเนี่ยเป็นติ่งสกิดกับ โอ พี เอ่อสกิดทีวี โอ พี แซด ไงผมก็แบบชอบดูพวกนี้แบบพวกพี่ๆเขาเล่นเกมเงี้ยเออ ก็จะติดสองช่องนี้มากเลย ก็จะดูในช่องนี้ตลอด แม่งมันเล่นพวกวีเลยเขาเล่นเกมหนุกจริงๆเออ ก็จะเห็นแบบพวกพี่เจมพวกแบบพี่เปเกเล่นกันเงี้ยเออ ก็แบบอยากเล่นมั่งเออโอ้โหสุดยอดกราฟิกเกมนี้ <laughs> เช่ดินน้ำมันจริงๆ Open Inventory กดแท็บอ่า เกมดีครับเกมดี Slap the tree ตบต้นไม้ครับ อื้อหือไอ้ขาวๆนี่คืออะไรเนี่ย อือ อืม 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 เออได้อะไรมา Unlock the wood ครับ E to use โอเคเกมค่อนข้างคอนเซ็ปต์ค่อนข้างน่ารักนะ เข้าใจง่ายด้วย เออ แล้วแบบผมว่าไม่ต้องคอมสเปคสูงก็เล่นได้ แล้วก็บอกว่า unlock the wood เอ่อ break to โอ้โอเค อันนี้สร้างบ้านใช่นะ wood loft ก็ อันนี้คืออะไรบูปินเหรอ อ่า to อันดับแรกเราต้องอะไรเนี่ย wood and bark เหรอ อู้อะไรครับเนี่ย ของอะไรครับเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจครับ เราไม่มีอะไรเลย เราไม่มีอะไรเลยตอนนี้ มีแค่หิน โง่โง่หินทุบหินได้ไหมหินทุบหินได้ไหม หินทุบหินไม่ได้ด้วยเออชิบหายแล้วเดี๋ยวตีเพิ่มก่อนครับตีเพิ่มก่อน กดวิ่งได้ไหมอ้าววิ่งได้นี่หว่าเราก็นึกว่าวิ่งไม่ได้ ทุบ อืม อืม เสียงตีไม้แม่งได้จริงว่ะ โคตรได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คอะไรนิดนึงนะ โอเคต่อเลยตอนนี้ห้าทุ่มแล้วอ่า pickaxe กับอันนี้เอาขวานกันดีกว่า คอนเซ็ปต์ค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับเกมนี้อ่าแล้วก็หยิบใส่ช่องใช่ไหมอารมณ์เหมือนเกมแบบ ยังไงอ่ะไอเกมนั้นมันชื่ออะไรนะ Rust Rust Rush ใช่ไหม Rust เออที่ฮิตมากเลยที่ออกมาเป็นแรกๆเออเอา หลายๆคอนเซ็ปต์มารวมๆกันเออออกมาเป็นเกมน่ารักเลยครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็ เข้ามาจอยกันได้หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้เอ๊ะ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  กูดูอุ้ย มึงโหดจังวะมึงโหดจังวะ มึงโหดจังวะ อุ้ย แล้วเล่นคนเดียวแล้วใครจะชุบกูนี่ ใครจะชุบกูนี่ ไอชิบหายละชิบหายละ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ว้า ไอ้เหี้ยจะบอกแล้วว่าตายเลย ภาพสวยจริงๆครับ โอเคเริ่มใหม่เล่นคนเดียวไม่ได้เกมนี้ทำไมอ่ะแล้วกูไม่มีเพื่อนทำไงอ่ะ อะถ้าเราไม่มีเพื่อนทำไงอ่ะ ตายเลยอ่ะ อย่างน้อยก็น่าจะ join room ได้นะรู join room ได้ก็ เจ๋งอยู่นี่เราเล่นคนเดียวด้วยอ่ะ ชิบหายแล้วเราต้องรีบอ่าบ่ายสามแล้วเว้ย รีบครับในลองเนี่ยโอ้ ไหนลองเล่นคนเดียวดิมันจะอยู่ได้สักกี่วันผมอยากรู้เหมือนกัน สแรป อืม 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 เหี้ยโคตรนานเลย กด E ตรงนี้กด E ตรงนี้ to ตรงนี้ station build wood pack ก็ได้ โอ้ตรงนั้นมีบ้านด้วยตรงนั้นมีบ้านด้วย อืมอดัมเมียมอดัมเมียม อ่าเมื่อกี้เหมือนได้ อะไรสักอย่างครับ ไม้ไม่พอเหรอ How to เล่นคนเดียวในเกมนี้ช่วยบอกผมที How อ๋อมีของพร้อมเลยครับ อันนี้เป็นเตาหลอม เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องสร้างเองแล้ว โอ้โหใครมาเล่นไว้เนี่ยสุดยอด วูดโอเคนี่เป็นบ้านเราใช่ไหม เรานี่นี่จะเป็นบ้านเราเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยว workbench เราอันนี้ใหม่เอาก็ได้ สามทุ่มละ โอเค นี่เป็นบ้านแล้วครับ ให้มันเข้ามา ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ ได้ยินเสียงใครครับได้ยินเสียงใคร อุ๊ย อืม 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 ผมถึงกระโยกตามผมถึงกระโยกตามเลยผมถึงกระโยกตามเลย อืมเข้ามา โอ้ยโอ้ยโยนของโยนของเหรอฮะ โยนของเหรอ หืม หืม ตีแล้วเดินวน ตีแล้วดวน ตีแล้วม้วนตีแล้วม้วนตีแล้วโยกตีแล้วโยกหมดหรือยังหมดยังหมดยัง หมดยัง หมดยัง โอ้โหมัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย not fair not fair not fair เพื่อน not fair มัน not fair เข้าใจไหมเขาว่ามัน not fair เฮ้ยมึงทำบ้านกูทำไม มึงทำบ้านกูทำไม มึงทำบ้านกูทำไม มึงทำบ้านกูทำไมมึงทำบ้านกูทำไม เชี่ยเชี่ยเชี่ย ไอ้เย็ดแมมไอ้เย็ดแมม เย็ดแมม อืม อืมโอ้โห จะรอดไหมเนี่ย เออกูจะรอดไหมเนี่ย กูไม่น่ารอดนะ วีดเหรอ กินได้ไหมอ่ะวีด อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ่อ ชาเลน กรัก กรักชื่อเหมือนออกกรัก อันนี้คืออะไรเอ่ย เอาโดดไม่ได้เหรอ เดี๋ยวโดดไม่ได้ โอ้ อันนี้คืออะไรอะ อะไรอะ Engine Iron Bar สิบสอง เชด คืออะไรวะ Something import mark and map เรา อะไรเนี่ย Dark Oak Wood ยี่สิบ Supply ก็คือต้องย้ายฐานมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ชิบหายแล้วสองทุ่มละ โอ้แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว อืม ต้องใช้ไม้ตัดเออจะเร็วกว่าอืม อืม อืม อืมถ้ารอดคืนนี้ไปได้น่าจะน่าจะโอเคอยู่ครับ ผมคิดผมคิดว่านะผมคิดว่านะ อืมภาพสวยจังว่ายน้ำได้เปล่าเกมนี้ จริงว่ายน้ำได้จริงอ่ะ อืม อืมมาไอ้ควาย มา ออกกี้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  คุยยังอะไรมึงคุยยังอะไรมึงคุยยังอะไร มึงคุยยังอะไรมึงคุยยังอะไรฮะ กูแค่จะเดินมาดูเกาะมึงทำไมกู เดี๋ยวหนูเดี๋ยวใจเย็นหนู มึงอย่าวิ่งเข้ามาอย่างนี้กูกลัว มาดิครับก็มาดิครับ อืมรอเลยเหรอฮะรอเลยเหรออย่าลุมอย่าลุมได้ไหมอย่าลุมอย่าลุมได้ไหมไอ้ไฟไอ้ไฟ ไอ้ไฟเออ easy เล่นดีครับไอ้ไฟ ไอ้ไฟ ไม่มีอะไรนึกว่าจะมีอะไรโธ่แต่ค่ำคืนนี้มันยังไม่หมดแค่นี้หรอกครับ อยู่บนน้ำแล้วผมวิ่งช้าวะ อืม อืม ชิบหายละ กูยังไม่อยากตายอย่าเพิ่งฆ่ากู อ่า อืมโหขนอย่าวิ่งเข้ามาอย่างนี้ขนลุกอย่าวิ่งเข้ามาอย่างนี้ขนลุกขนลุกมึงไม่เห็นแสงอาทิตย์เหรอมึงไม่เห็นแสงอาทิตย์เหรอนี่มันเที่ยงแล้วฮะไม่เห็นแสงอาทิตย์เหรอ เกือบตาย ก็คือภารกิจน่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหมน่าจะเป็นเอาของไปใส่เรือใช่ไหม ใช่ไหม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 กูพูดกับใครเนี่ยใช่ไหม <laughs> โอ้ย มาละพวกมันมาละ พระอาทิตย์ไปละ พวกตัวเฮียมาครับพระอาทิตย์ไปพวกตัวเฮียจะมา กูว่า อ่ากูพร้อมอยู่นานแล้ว ทีละตัวได้ปะทีละตัวได้ปะ ทีละตัวได้ปะทีละตัวได้ปะ ทีละตัวได้ปะ สวย เลือดรีเองครับเลือดรีเอง สุดยอด อืม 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 หมุนตี หมุนตี หมุนตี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  หมุนตี หมุนตีมาไอ้ไฟมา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 อย่าห้าวกับพี่ เสียงอะไรโอ้ยเชี่ยเสือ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  โอ้ยตีแรงด้วย มาตาย อุ้ยโหขนลุกเลย ไอ้ชิบมันดินน้ำมันที่กูเป็นทำเป็นดินน้ำมันที่กูขนลุก มาดิเพื่อนเพื่อนมาดิ กูเล่นโหมดง่ายทำไมมึงไม่เบาๆมือกูเลยวะหืม หืม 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 หืมเฮ้ยเชี่ยกูเล่ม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 ดีนะดูช่องสกิดมาเยอะครับ อืม อืม มาดิเพื่อนเพื่อนมาดิครับเพื่อนมาดิครับเพื่อนมาดิครับ อืม อ๋อเข้าใจละเข้าใจ movement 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 ละตัวผมยังหมุนไปด้วยอะ พอยัง พอแล้วนะ สิบโมงแล้วพอแล้วมั้ง แทบตายครับ โหดร้ายกับกูมากเลยอ่ะ มันก็กินมันก็เพิ่มดีอยู่หรอก สร้าง workbench แถวนี้ดีกว่าครับ เปิดกล่องยี่สิบห้าก่อนน่าจะดีนะสำหรับผมนะ โอเคแล้วก็ กล่องเชสยี่สิบโทสโดโบ station มีร็อกร็อกมาด้วย building building ยังไม่ทำนะครับเพราะบ้านบ้านนี้คงยังไม่จำเป็นเท่าไหร่อ่ะ อ่าอ่านี่เผาเผาใช่ไหม อยากได้อาวุธใหม่อ่ะทำไงอ่ะ building ไม่จำเป็นเนาะ ธนูโอ้อันนี้คืออะไรครับ rope โบนมีอันนึงแล้วโดนี่ทำอะไรได้วะ เข้าเตาปะ เฮ้ เดี๋ยวยังทำอะไรไม่ได้ฮะ มันครับยังไงอ่ะ พวกนี้นี่ยังไม่จำเป็นนะผมบอกเลย กูจะไปเลเวลต่อไปได้ยังไงเนี่ย อืมสงสัยต้องมีคู่มือครับ ไม่งั้นน่าจะแย่ไม่มีคู่มือน่าจะแย่ รู้สึกรู้สึกไปเองหรือว่า monster มันโหดขึ้นนิดๆอ่ากล่องยี่สิบห้า โอ้ นี่สุดยอด กล่องสองร้อยไม่เอาห้าสิบ มีจำกัดไหมนี่ อืม มึงทำให้กูเล่นง่ายๆเลยนะ กูเล่นคนเดียว ดัมเบล โอ้โห base strength เพิ่มขึ้นครับ กล่องเมื่อกี้เปิดฟรีป่ะ Move Speed เพิ่มขึ้น โอ้โห สุดยอด ทุ่มหนึ่งแล้วจ้า แปดสิบ ปวดใจชิบหาย เอ๊ะโต๊ะมันไม่เห็นสอนเลยเลยสอนแค่นี้เองเหรอ หรือว่าต้องไปไกลกว่านี้ วูดสอง กล่องนี่คืออะไรอะ ร็อกเหรอ เอาร็อกมาเพิ่มเหรอ Mark on the map ต้องถือไว้หรือเปล่า ไม่มั่นใจอ่ะชิบหายละ มืดอีกละ ชิบหายละ กูต้องสู้กับพวกมันอีกแล้วเนี่ย เงินไม่พอครับ โอ้ ปวดใจ อันนี้เป็นบอสแน่ๆเลย ชิบหายแล้ว ไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลย แย่แล้ว ผมแย่แล้วครับเพื่อนๆ ผมแย่แล้ว ผมแย่ ผมแย่ ผมแย่แล้ว ผมแย่แล้ว มีแต่อาวุธโง่ๆดูตี ชิบหายละ ตายแน่เลยวันนี้ แอปเปิลใช่ไหมแอปเปิลใช่ไหม เห็ดแดง โว้ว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  สองตัวเกินไป หมุนกล้องแทบไม่ทันครับ ลงไปหนึ่งครับ โอ้ wolf skin Birch หลบไม่ได้จริงๆว่ะออกนี่ระยะตีแม่งไกลจริง เฮ้ย golem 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 เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงขอกินขอกินยาแป๊บนึงครับขอกินยาแป๊บนึง โอ้ย กูไม่รู้จะหลบใครดีเนี่ย รอดมาได้ยังไง นี่ผมรอดมาได้ยังไงครับ ไม่ได้แล้ว เรื่องกินเรื่องใหญ่แล้วครับ อ่าพอได้ทานหน่อยก็โอเคอยู่นะ พวกแอปเปิลเห็ดเนี้ยต้องกินเยอะๆครับ ไอ้พวกนี้ช่วยเราได้ ลุยเลยดีกว่า รู้จักคำว่า รู้จักคำว่าคลิปะ รู้จักคำว่าคลิปะ ชิบหาย Don't panic Don't panic อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมึงเห็นไหมมึง third party เหรอ มึง third party เหรอ ไม่โอเคนะ third party เพื่อน โอ้โห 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 ตีตูดวัวนี่วัวเหรอ สาบานนี่วัว วัวดินน้ำมันครับ วัวดินน้ำมัน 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 เผลอๆพั่วแรงกว่าขวานอีกนะเนี่ย ตีตูดแม่งแม่ แม่แม่ แม่เออผมเล่นเกมนี้แล้วทำไมรู้สึกชอบอ่ะ จริงนะ เล่นเกมนี้แล้วทำไมรู้สึกชอบอ่ะ แม่ เกมดีครับ เกมดีบอกต่อครับ เกมดีบอกต่อครับ ชมักครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เกมมัก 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 เอ่อ feeling lucky อ๋อ โชคดี อู้ตีขี้ตีขี้ดูตีขี้โคตรแรงเลย รูทดีขึ้น ดีจริงเหรอ อู้ตีแรงขึ้น ว้าว บางอันก็เปิดฟรีแล้วเนี่ย เก้าสิบ เก้าสิบ ผมจะไปแบบไม่สร้างบ้านดีไหม แล้วแบบเก็บของแล้วค่อยมาทีเดียวดีกว่าเนาะ โอ้โห ดูดิ ตีแรงมากอะ คือคลิใช่ไหม คลิใช่ไหม โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ เล่นคนเดียวก็เสียวได้ บอกเลย ล็อกไม่เอา ล็อกไม่เอา ไอ้นี่น่าจะ อันนี้ ไอ้ ไอ้ แท่งเนื้อนี่น่าจะเพิ่มเลือดเยอะนะสำหรับผมนะ เออ อันนี้เดิน เดิน เดินแบบไม่คิดเลยนะ เออ ขอให้บอสอย่าเพิ่งออกมา เห็นว่ามันมีบอสด้วยใช่ไหม แต่อย่าเพิ่งออกมาครับ Day four แล้วนะ ที่เล่นโหมด easy เพราะมันเล่นไม่ได้ครับ จริงๆนะ ผมลองเล่นอันนี้ละ ลองเล่นแบบ ไอ้ ไอ้ ไอ้เหี้ย สู้กันดีไหม high ground ดีกว่า high ground ดีกว่า เรา high ground ดีกว่า เรา high ground ได้เปรียบ อ้าววัว spawn อีกแล้วครับ เฮ้ย ต้นไม้เกิด กูเห็นต้นไม้เกิด เนี่ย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  ไอ้พวกนี้ก็เกิดฟรีเหรอ เมาส์เอามาพาดครับ เมาส์เอามาพาด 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 มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 หมุนครับ หมุนครับ ก็มาดิครับ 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 เหรียญไม่เด้งเข้าตัวนะ ก็มาดิครับตีห้าสิบหก รู้สึกว่ากูเก่งมากตอนนี้ ทำไมเชิงเหรอ อย่างเชิงเหรอเพื่อน กูรู้ step มึงแล้ว กูรู้ step มึงแล้ว กูรู้ step มึงแล้วเข้ามา ไม่เข้ามาก็ตีวัวต่อไป ตีวัวต่อไป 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 อันเนี่ย อันเนี่ย อัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Low health low health low in health low health low health ใจเย็น ใจเย็นเนาะ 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 ให้โอกาสก่อน อุ้ยบอส บอส บอส มันพ่นไฟได้ ไอชิบหาย ชิบหาย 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 มาดิ โอ้ย ไอ้เชี่ย เฮ้ยสัตว์เอ้ยรอดได้ห้าวัน โอ้ยเซ็งเลยว่ะ สงสัยต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ของ TPGM Channel เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ